คิตตี้มัสค่ะ พรณพันธ์คำมานะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ก็เป็น part 2ของบทสวดมนต์ของไอที่ไอได้เขียนเอาไว้นะคะ ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดทุกวัดนะคะ แล้วก็เป็นลูกศิษย์วัดบางพระด้วยนั่นเองนะคะ ตั้งใจมาอย่างดีนะคะ การเขียนบทสวดมนต์นะคะ มีพุทธคุณติดตัวนั่นเองนะคะ เริ่มนะคะ ถึงหน้านี้แล้วนี่ก็เป็นบทที่ไอรักมากเหมือนกันค่ะ ก็ขอเลยนะคะ ป้องกันทั้ง10ทิศให้กับไอด้วยนะคะ พรณพันธ์คำมาค่ะ สวัสดีด้วยนะคะ บุรพารสมิง พระพุทธคุณัง บุรพารสมิง พระธรรมเมตัง บุรพารสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคพยัง วิวันชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจันไร วิวันชัยเย สัพพทะนัง สัพพราพัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ อคเนรสมิง พระพุทธคุณัง อคเนรสมิง พระธรรมเมตัง อคเนรสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคพยัง วิวันชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจันไร วิวันชัยเย สัพพทะนัง สัพพราพัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ ทักษิณรสมิง พระพุทธคุณัง ทักษิณรสมิง พระธรรมเมตัง ทักษิณรสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคพยัง วิวันชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจันไร วิวันชัยเย สัพพทะนัง สัพพราพัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ หรดีรสมิง พระพุทธคุณัง หรดีรสมิง พระธรรมเมตัง หรดีรสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคพยัง วิวันชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจันไร วิวันชัยเย สัพพทะนัง สัพพราพัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ ปัจจิมรัสมิง พระพุทธคุณัง ปัจจิมรัสมิง พระธรรมเมตัง ปัจจิมรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวันชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจันไร วิวันชัยเย สัพพทะนัง สัพพราภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ พายัพรัสมิง พระพุทธคุณัง พายัพรัสมิง พระธรรมเมตัง พายัพรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวันชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจันไร วิวันชัยเย สัพพทะนัง สัพพราภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ อุดรรัสมิง พระพุทธคุณัง อุดรรัสมิง พระธรรมเมตัง อุดรรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวันชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจันไร วิวันชัยเย สัพพทะนัง สัพพราภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ อีสานรัสมิง พระพุทธคุณัง อีสานรัสมิง พระธรรมเมตัง อีสานรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวันชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจันไร วิวันชัยเย สัพพทะนัง สัพพราภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ ปัทวีรัสมิง พระพุทธคุณัง ปัทวีรัสมิง พระธรรมเมตัง ปัทวีรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวันชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจันไร วิวันชัยเย สัพพทะนัง สัพพราภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ อาการัสมิง พระพุทธคุณัง อาการัสมิง พระธรรมเมตัง อาการัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวันชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจันไร วิวันชัยเย สัพพทะนัง สัพพราภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ พรณพันธ์คำมาค่ะ จิตติวิตังนกึงขรังนะคะ พุทธังชีวิตังเมปุเชมิธัมมังชีวิตังเมปุเชมิ สังฆังชีวิตังเมปุเชมิ โยโทโสโมหะจิตเตนะพุทธมิงปาปะกะโตมะยาคมัทเมกะตังโสทะสัปปานังวินัสตุ โยโทโสโมหะจิตเตนะธัมมัสมิงปาปะกะโตมายาคมัทเมกะตังโทสังสัปปาปาปังวินัสตุ โยโทโสโมหะจิตเตนะสังสมิงปาปะกะโตมะยาคมัทเมกะตังโส โทสังสัพพปานังวินัสตุ ภวตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสทีภวันตุเมภวตุ สัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตา สัมภธรรมนุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเมภวตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเม ชินะปัญชรปริตังมังรัคตุสัพพทา นะโมเมสัพพเทวานังสัพพครหจะเทวานังสุริยันจะปะมุญจะถาสสิภุมโมจะเทวานัง วุโธราพังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาราพังโสโรราหูเกตุจะมหาราพังสัพพยังวินาศสันติสัพพทุกขังวินาศสันติสัพพโรคังวินาศสันติรักขณาอหังวันทามิสัพพทาสัพพเทวามังปาระนังสัพพทาเอเตนะมังครังเอเชเต นะสัพพโสตีภวันตุเม อันนี้เป็นคาถาประจำวันนะคะ ของพรณพันธ์คำมานะคะหรือว่าคิตตี้มัสค่ะ อิรชาคตะรสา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  อิรชาคตะรสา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  อิทังเมมาตาปิตูนังโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโร อิทังเมญาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุญาตโย อิทังเมคุรุปัชฌายาจริยานังโหนตุสุขิตาโหนตุคุรุปัชฌาจริยานัง อิทังสัพพะเทวตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา อิทังสัพพเปตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา อิทังสัพพเวรีนังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี อิทังสัพพสัตตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ปัญจมาเรชิเนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะนัง จตุสัจจังปกาเสสิธัมมจักกังปวัตตยิ เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคะรัง โหตุเมชยมังคะรังมารเสนาภรายันติ อิทังเสติอเสสโต อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อหังอัปยาปัชโยโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความเบียดเบียน อหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรค สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีสติสัมปชัญญะอยู่ทุกเมื่อ รักษากาย วาจา ใจ ให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชญาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาจงเป็นสุขเป็นสุข อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด พุทธังอนันตังธัมมังจักวารังสังฆังนิพพานัง ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขาให้แก่บรรดาสัตว์ที่มีดินน้ำลมไฟ บิดามารดาญาติกาทั้งหลาย จงมารับเอาส่วนบุญผลบุญของข้าพเจ้าในกาลบัดนี้เถิด นิพพานะปัจจโยโหตุ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขออโหสิกรรม กรรมใดที่ข้าพเจ้าเคยสบประมาทพลาดพลั้ง ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี จงอภัยโทษเสียเถิด นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จงตราบเข้าสู่พระนิพพานะปัจจโยโหตุ สัพพังอปราทังคมัทเมพันเตอุกาสทวารตะเยนะกตังสัพพังอปราทังคมคะเมพันเต อุกาสคมามิพันเต กรรมชั่วอันใดที่ข้าพเจ้าทำไว้จงยกโทษโปรดให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ยาก ข้าพเจ้าจะปรารถนาสิ่งใดๆ ขอให้ได้สมหวังความปรารถนาทุกประการ นิพพานะปัจจโยโหตุ ขออำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้ และทุกบุญกุศลที่เคยทำมาทุกชาติ ทุกภพชาติ ทุกอสงไขย รวมเป็นกองมหากุศล ขออุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย คนใกล้ตัว สัตว์ใกล้ตัว เทวดาใกล้ตัว โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังมาส่งผลอยู่ในขณะนี้ ที่ท่านมาปิดทาง เรื่องคนเข้าใจ เรื่องการงาน การเงินในขณะนี้ที่กำลังเตรียมมาส่งผล ข้าพเจ้าสำนึกผิดนะคะ ที่ได้ล่วงเกินเบียดเบียนท่านด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี รู้ตัวก็ดีไม่รู้ตัวก็ดี ขออุทิศบุญกุศลของข้าพเจ้า ทั้งหมดเพื่อชดใช้หนี้เวรกรรมกับท่าน ขอโปรดท่านเมตตารับผลบุญ ยินดีในผลบุญนี้ และให้อภัย อดโทษ งดโทษ ยกโทษ ให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า และถอนตัวจากทุกอุปสรรคกรรมนับตั้งแต่บัดนี้ พรณพันธ์คำมานะคะ ขอความสุข ความเทพ จงบังเกิดแก่ทุกชาติทุกภพทุกภูมิของพรณพันธ์คำมา ขอให้ทางที่จะเดินราบเรียบทั่วทวีภพภูมิต่างๆทั้งหลาย ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ อันประกอบไปด้วยเทพ6ชั้น พรหม20ชั้น ทุกชั้นฟ้ามหาสมุทร ทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏิจักรวาล ทุกชาติทุกภพทุกตัวตนนี้ มีคนรัก เข้าใจ และภักดี ขอให้ได้รู้กายเมื่อเคลื่อนไหว รู้ใจเมื่อนึกคิด รู้ทันคนอื่น ร่างกายสุขภาพแข็งแรงดี จิตใจหนักแน่น เข้มแข็ง ไม่ถือสาผู้อื่นผิดพลาด ไม่คิดอาฆาต ละอายใจ เกรงกลัวบาป เสงี่ยม สง่า เจียมตน ปฏิบัติต่อกันไปตามธรรมเนียมที่เหมาะสม ถึงคราวแข็ง ก็แข็ง ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์และบุคคลเป็นดีที่สุด เราพรณพันธ์คำมา ขออุทิศผลบุญจากการประพฤติธรรมทั้งหมดแก่ตัวเรา จิตจงสะอาด ขอบุญที่เกิดจากธรรมทานหรือการภาวนานี้ บุญนี้จงเป็นของเทวดาบุญหนักศักย์ใหญ่ ผู้รักษาตัวเรา เมื่อเทวดาได้รับผลบุญแล้ว ขอให้มีความสุข มีกินมีใช้ มีเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยสวยงาม เราต้องการที่จะเป็นผู้หนึ่งที่มีความร่ำรวย และประสบความสำเร็จในธุรกิจที่ทำ ครอบครองความสุขที่มากกว่าทุกสิ่ง พบแต่สิ่งดีๆ สมหวังในชีวิต ชาตินี้ต้องได้ดี ชีวิตนี้ต้องได้ดี ดีในทุกด้าน เราต้องการความอบอุ่น ความเข้าใจ และเงินทอง เพื่อใช้ชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัวอย่างมี performance ต้องการบริวารที่จงรักภักดี ขอให้บริวารดีๆช่วยเหลือ เหนี่ยวนำความเป็นสัพพมงคลต่างๆ ให้มีโอกาสทองเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ ของที่ติดขัดมานาน ให้ขายได้ราคาดี จับอะไรก็เป็นเงิน จับอะไรก็เป็นทอง พูดอะไรก็เป็นเงิน พูดอะไรก็เป็นทอง ขอให้จิตใจมั่นคง แข็งแรงดังหินผา ไม่บังเกิดโพธิจิตความถดถอย ไม่มีมารผจญ ปัญหาเล็กๆ หมดไปโดยง่าย ให้ความสำเร็จรุล่วงไปทุกทิวาราตรี เพื่ออนาคตไม่เป็นทุกข์ ที่เคยขัดแย้งผ่านไปได้ด้วยดี การติดต่อเจรจาลงทุน การขนส่งราบรื่น รวดเร็ว สมหวัง ขอให้เราเป็นคนที่สงบนิ่งได้ทุกเมื่อ ให้อภัยรู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่ ยึดหลักคุณสัมพันธ์ ไม่พลัดพราก ครอบครัวสามัคคีดี พูดจาไพเราะ รวมตัวกันทำธุรกิจ ขอให้ได้ใช้เงินทำงานแทนเรา หาเงินไม่เหนื่อย ได้ใช้เวลากับครอบครัว ธาตุสี่จงกลับมา ธาตุสี่ตัวเราจงศักดิ์สิทธิ์ ร่างกายที่เคยแย่ ขอให้ฟื้นฟูแข็งแรง ขอให้มีสติปัญญาเป็นเลิศ มองเห็นทางออกในทุกปัญหา มีมิตรบริวารดีช่วยเหลือ เรื่องยากๆต้องมีคนช่วยจัดการค่ะ นี่ก็เป็นพรที่หนูจ๋าขอกันไว้นั่นเองนะ ปราศจากโรคาพยาโรภัยไข้เจ็บตลอดจนทุกโรคไม่มาเบียดเบียนตลอดไป มีสติแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุ ขอให้ศัตรูวินาศสันติ แต่ผู้สัมพันธ์สะสมมาดีขอให้โคจร ขอให้ได้พบแต่คนดีมีน้ำใจ เมตตาสงสารดีทุกประการ สมาคมด้วยมีแต่ความเจริญ มีผู้ปราดเปรื่องเรืองปัญญารอบด้าน แนะนำช่วยเหลือดีทุกประการ ค้าขายคล่อง ความเป็นอยู่ดี มีตำรวจเป็นพรรคพวก ขอพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสารทิศ รบกวนช่วยปกป้องคุ้มภัย ปกปักรักษาตัวเรา ครอบครัวเรา ไม่พบปะสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง ไม่โดนหลอก ไม่มีใครกล้าโกง และโกงไปไม่ได้ ไม่ตกต่ำ ไม่ถูกการกดขี่ ไม่เสียเปรียบ บารมีจงเกิด ทำให้มีความสุขโชคดี สามีภรรยารักกันเข้าใจกันทุกวัน บุตรเคารพเชื่อฟังดี เราขออาราธนาพระบารมี 30 ทัศขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เสด็จนิพพานนานไปแล้ว มากยิ่งกว่าเม็ดกรวดเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรทั้งสี่ ด้วยเดชะพระคุณพระพุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพ พระสังฆานุภาพ พระบารมีพระโพธิสัตว์ พระปัจเจกพระโพธิสัตว์เจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย และบารมีขององค์พระสมณโคดมบรมครู ขอให้ส่งพลังมายังตัวเรา พรณพันธ์คำมาสำเร็จ จงดลบันดาลให้เราเป็นผู้ชนะต่ออุปสรรค และบารมีทุกพระองค์พ้นมารทั้งหลาย ขอให้ครอบครัวอย่าได้มีทุกข์ภัยตลอดไป ขอให้การลงทุนงอกเงยมีกำไรเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกทิวาราตรีรบกวนช่วยปกป้องคุ้มครองให้ทั้งหมด ขอบุญนี้ถึงแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ทำให้สายตาสั้น หยางพ่องแขนขาเย็นตะคริวง่าย ที่ทำให้ชีวิตมือไม้ไม่สวย เมื่อได้รับบุญแล้ว ขอให้เจ้ามีชีวิตที่ดีขึ้น มีภพภูมิที่สูงขึ้น จงหลุดจากภาวะชีวิตชั้นต่ำเดี๋ยวนี้ เมื่อเราหายแล้ว เราจะทำบุญให้แก่พวกเจ้า ส่งชีวิตพวกเจ้าให้สูงขึ้นเรื่อยๆ พวกเจ้าจงเลิกจองเวรจองกรรมในเราเสียที ขอส่งผลบุญที่เกิดขึ้นแก่เจ้าด้วย ขอบุญนี้ถึงแก่สัตว์ทั้งหลายที่เราเคยเลี้ยงมาไม่ดี และสัตว์ทั้งหลายที่เราได้ฆ่าหรือผู้อื่นฆ่าเพราะคำสั่งเรา เหล่าสัตว์เหล่าใดได้รับบุญแล้ว ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ มีชีวิตวิญญาณที่ดีขึ้น อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ ไมหังมาตาปิตูนังวา ปาเทวันทามิสาทรัง กราบ ปัญญาวุฒิกเรเตเตทินโนวาเทนะมามิหัง กราบ คาถาไพรีพินาศ มีแต่ความผาสุกศัตรูพินาศไป ตั้งจิตมาแต่ไกลนะคะ ตั้งใจมาแต่บ้าน ขอให้เราพรพันธ์คำมานะคะ พรใดศักดิ์สิทธิ์นะคะ พรนั้นเป็นของพรพันธ์คำมาค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต ธัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะตาธัมโม อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพุตโต คะเนหิ ธัมมะ ทะระมาโนทานิ ปารมีหิ จัตถิสติ ยาวชีวัง อหังพุทธัง ธัมมังสังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ รัตนัตตยัง ธัมมังจารามิ โสทินา คาถาบทนี้นะคะ ต้องตั้งใจเป็นอย่างมากนั่นเองนะคะ เราก็เขียนไว้ว่าใจมั่นคงในความสุจริต ยึดมั่นในอุเบกขาและสันติธรรม นมัสสะพระพุทธไพรีพินาสายะ มาราปราชยัง นะมามิหัง พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ สัพพโส ขอให้ข้าพเจ้า จงประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยบารมีของพระพุทธไพรีพินาศเทอญ พรณพันธ์คำมาค่ะ